เร็วมากนะคะระดับวินาทีครั้งที่สาม สองจุดศูนย์สอง ดีมากค่ะเป็นสถิติที่น่าจะดีที่สุดแล้วมั้งในวันนี้ สองจุดศูนย์สอง ค่ะต่อไปเป็นสามหกสามนะคะ เราต้องการนักกีฬาของจังหวัด chiangmai ที่ทำสามสามสามได้ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด วินาทีนะคะเพราะเราจะมีสนามเอเชียนโอเพ่นโดยทวีปเอเชียทั้งหมดรวมทั้งออสเตรเลียและนิวซีแลนด์จะมาแข่งที่กรุงเทพด้วยในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคมประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพสนามและเราอยากให้ chiangmai ของเราเป็นหนึ่งสักครั้งหนึ่งที่ได้เป็นเจ้าภาพสนามระดับทวีปเอเชียนะคะเราต้องทำสถิติให้ได้ พร้อมนะคะสามหกสามครั้งที่หนึ่งเริ่มค่ะ การแข่งแชมป์โลกปกติต้องไปที่อเมริกานะคะหรือทวีปยุโรปแต่ปีนี้กรุงโซลที่เกาหลีใต้เขาจะจัดการแข่งขันระดับโลกที่นั่น ครั้งที่สองสามหกสาม เริ่มค่ะ สวยมาก สองจุดหกห้า ไม่ดีเลยนะคะ ครั้งที่สามหรือเปล่า เริ่มค่ะ สองจุดห้าสองมาเปล่า โอเค ผู้ปกครองที่ต้องการให้น้องๆได้มีทักษะกีฬานะคะแต่อาจจะ ไม่ถนัดในการใช้ ด้านร่างกายที่ต้องแข็งแรงมากๆนะคะกีฬาสแต็กจะช่วยทำให้เราพัฒนาความแข็งแรงของร่างกายขึ้นมาได้นะคะ เล่นในร่มได้ใช้พื้นที่ไม่มาก ไซเคิลครั้งที่หนึ่งเริ่มค่ะ สวยค่ะฟาวไป โอ้โห เจ็ดจุดห้าหก แก้วมันไม่อยู่กับที่นะคะ ครั้งที่สอง เริ่มค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ สลับไป ครั้งที่สามค่ะคุณไม่ดูเวลา ครั้งที่สามทำให้ดีที่สุดนะคะ เอาละค่ะ โอ้เกือบสวยค่ะ ทั้งคู่เลยนะคะ ค่ะนี่ก็คือไซเคิลนะคะในแบบของนักกีฬาของเราน้องก็จะซ้อมแบบนี้นะคะ